ช่วงนี้ครับท่านผู้ชมนะฮะผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนนะไม่ว่าจะเป็น บี เอ จุดหนึ่ง บี เอ จุดสอง เนี่ยค่อนข้างเยอะขึ้นอย่างต่อเนื่องครับนะณวันนี้เนี่ยวันที่สี่มีนาเนี่ยถ้า เอ ที เค รวมกับ อาร์ ที พี ซี อาร์ เนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก ห้าหมื่นห้าพัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องระวังนะครับแต่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาเปิดเผยนะแนวทางกฎเกณฑ์เนี่ยนะสำหรับกลุ่มเนี่ยติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วอาการมันค่อนข้างเล็กน้อยเนี่ยก็สามารถทำการรักษาตัวเองกักตัวเองอยู่ที่บ้านได้เขาเรียกว่า Home Isolation หรือ เอช ไอ ก็ได้นะครับนะเขาบอกทั้งนี้เนี่ยกรมการแพทย์ก็ดีนะกระทรวงสาธารณสุขก็ดีเนี่ยเขาเปิดเผยกฎเกณฑ์คนที่ติดเชื้อแล้วจะสามารถทำ Home Isolation หรือ เอช ไอ ได้เนี่ยควรจะต้องมียังไงบ้างนะควรจะต้องเป็นกฎเกณฑ์ยังไงบ้างเขาบอกอย่างแรกเนี่ยเป็นผู้ที่ติดเชื้อแล้วก็มีอาการเล็กน้อยเท่านั้นแล้วก็ต้องมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยนะและคุณอาจจะมีโรคอื่นเนี่ยที่ร่วมรักษาแต่สามารถควบคุมโรคนั้นได้ตามดุลยพินิจของแพทย์แล้วก็คุณจะต้องมีอายุน้อยกว่าเจ็ดสิบห้าปีแล้วก็ต้องมีความยินยอมนะในการกักตัวเองในที่พักของตนเองด้วยนะครับอย่างไรก็ตามครับเขาก็แนะนำอีกนะสำหรับคนที่กักตัวที่บ้านไปแล้วเนี่ยมีอาการอะไรบ้างที่ควรจะต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ว่ามันอันตรายแล้วนะมีสัญญาณไม่ดีอะไรประมาณนี้หนึ่งก็คือมีอาการไข้ไอเจ็บหน้าอกหายใจไม่เต็มอิ่มหอบเหนื่อยอ่อนเพลียกินไม่ได้นะซึมไม่รู้สึกตัวแล้วก็สุดท้ายครับถ้าคุณวัดค่าออกซิเจนที่ปลายนิ้วเนี่ยมันต่ำกว่าเก้าสิบหกนะครับหรือลดลง สามเปอร์เซ็นต์ ในขณะออกกำลังกายเนี่ยหรือหลังจากออกกำลังกายเนี่ยจะต้องแจ้งเจ้าหน้าที่นะฮะจะต้องแจ้งเจ้าหน้าที่และสำคัญครับผู้ป่วยโอมิครอนที่กักตัวอยู่ที่บ้านควรจะต้องสังเกตอาการหลังจากตรวจพบเนี่ยประมาณสักวันที่สี่ถึงวันที่เจ็ดเพราะว่าจะเป็นระยะเริ่มแรกของอาการปอดติดเชื้อครับท่านผู้ชมนะฮะสำหรับผู้ป่วยโอมิครอนเนี่ยนะครับสามารถเข้าสู่ระบบ Home Isolation ซึ่งเป็นบริการที่ครอบคลุมดูแลผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยหากคุณตรวจ เอ ที เค เจอเนี่ยและพบว่าผลเป็นบวกเนี่ยสามารถประสานไปยังสายด่วนสปสช.ได้เลยนะท่านผู้ชมนะฮะก็โทรไปหนึ่งสามสามศูนย์กดหนึ่งสี่โทรไปหนึ่งสามสามศูนย์กดหนึ่งสี่แล้วแจ้งเขาเลยถ้าตรวจ เอ ที เค เจอนะไม่ต้องไป อาร์ ที พี ซี อาร์ เลยมีความประสงค์จาก Home Isolation อยู่บ้านโทรได้เลยฮะหรือจะติดต่อไปทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ก็ได้ก็เป็น แอด แล้วก็ เอ็น เอช เอส โอ ย้ำอีกรอบนะครับตัว at sign ครับ N นะฮะแล้วก็ H แล้วก็ S สิงคโปร์และก็ O ครับท่านผู้ชมนะแล้วก็กดเลือกบริการเมนูเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า เลือกลงทะเบียนเข้าสู่ระบบดูแลที่บ้าน Home Isolation นะครับหลังจากนั้นเนี่ยไม่เกินหกชั่วโมงจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อหากยังไม่ได้รับการติดต่อโทรกลับไปอีกรอบหนึ่งเขาบอกอย่างนั้นเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะตามให้เขาบอกว่าเมื่อผู้ป่วยเนี่ยเข้าสู่ระบบการรักษาแล้วเนี่ย Home Isolation เนี่ยเขาก็จะแจกเครื่องวัดไข้เครื่องวัดออกซิเจนในเลือดยาฟ้าทลายโจรและก็พร้อมส่งอาหารสามมื้อแล้วก็มีการวิดีโอคอลติดต่อเพื่อติดตามอาการวันละสองครั้งและส่งต่อโรงพยาบาลเมื่อมีอาการเปลี่ยนแปลงระหว่างรอเตียงพร้อมจ่ายยาฟาวิพิลาเวียท่านผู้ชมแล้วก็อีกนิดนึงครับสุดท้ายแล้วครับแนวทางคนที่จะต้องทำ Home Isolation คุณจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างเมื่ออยู่ที่บ้าน สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะ แม้คุณจะอยู่คนเดียว หรือไม่ได้อยู่คนเดียวก็ตาม สองครับ ห้ามเข้าใกล้ชิดคนในครอบครัวและทุกคนต้องเว้นระยะห่างประมาณสักสองเมตร สามครับ ห้ามรับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่น สี่ คุณควรจะล้างมือด้วยสบู่ หรือแอลกอฮอล์เจล ทุกครั้งที่ต้องสัมผัสกับของใช้ต่างๆ ห้าครับ แยกห้องพัก แยกของใช้ส่วนตัวห้ามใช้กับผู้อื่น หากแยกไม่ได้ ควรแยกจากผู้อื่นให้มากที่สุด และควรเปิดหน้าต่างให้อากาศถ่ายเท หกครับ แยกซักเสื้อผ้าผ้าขนหนูและเครื่องนอนด้วยน้ำและสบู่ หรือผงซักฟอก ควรใช้ห้องน้ำที่แยกจากผู้อื่น และก็แยกขยะด้วย สุดท้ายฮะท่านผู้ชมอันนี้สำคัญ ห้ามออกไปไหนเลยครับ ห้ามออกนอกห้องเลย อันนี้สำคัญนะครับ ถ้าคุณอยู่หลายคนจะต้อง รักษาด้วย รักษาคนอื่นด้วยนะฮะ ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยที่ทำ Home Isolation ปลอดภัยทุกท่านครับ สุขภาพแข็งแรงนะฮะ ขอบคุณครับ